บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ ตัวทองคำนั้นตลาดเรายังมองว่าตลาดนั้นยังเป็นแนวโน้มของ sideway up นะครับ ซึ่งเป็น sideway แนวโน้มที่เทรนขาขึ้น ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ของ sideway up อยู่ครับจุดแนวรับแรกนั้นเราจะมองอยู่ที่ราคา สองเจ็ดสองเจ็ดจุดเจ็ดหก จุดแนวรับที่สองนั้นจะอยู่ที่ราคา สองเจ็ดหนึ่งหกจุดห้าสาม ดังนั้นกลยุทธ์ในการเทรดนั้นนะครับ เราจะวางคำสั่งในส่วนของคำสั่ง buy limit ที่โซนแนวรับราคา สองเจ็ดสามสามจุดเจ็ดแปด เอส แอล อยู่ที่ราคา สองเจ็ดสองเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ที พี อยู่ที่ราคา สองเจ็ดห้าหกจุดสี่หก วางคำสั่งในส่วนของกลยุทธ์การเทรดในส่วนของการวางคำสั่ง buy limit ชุดที่สองนะครับ อยู่ที่โซนราคา สองเจ็ดสองหนึ่งจุดห้าสอง เอส แอล อยู่ที่ราคา สองเจ็ดหนึ่งห้าจุดหกแปด ที พี อยู่ที่ราคา สองเจ็ดห้าหกจุดหกเจ็ด จุดนี้ก็ยังเป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่ของทองคำของวันนี้นะครับ